ฉันเคยเชื่อ ว่าฉันเป็นเด็กผู้หญิงปกติ ใช้ชีวิตปกติได้เหมือนคนทั่วไป แต่พอฉันรู้ ว่าฉันไม่สบาย เพราะติดเชื้อ HIV ตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่ ฉันก็กลัว กลัวจนต้องแยก จากสังคม ฉันไม่มีเพื่อน เพราะไม่กล้ามีเพื่อน
เธอเตะบอลให้เราหน่อย
ฉันกลัวเพื่อนๆรู้ความลับของฉัน
แกเราขอนั่งได้ดิ เหมือนเรามาย่างที่เขานั่งเลยเนาะ
นั่นน่ะดิ
ไม่หรอกมั้ง เหมือนเขาเป็นไรเลยอะ
แล้ววันหนึ่ง ความลับมันก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไป
เธอดูอะไรกันนี่สิ
ดูอะไรดูอะไร
เนี่ย
ในขณะที่โลกนี้หมุนไป ผู้คนใช้ชีวิตปกติ ยังมีกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเรา ที่ผ่านมาเราถูกปลูกฝังให้จดจำว่าโรคนี้นั้นรุนแรง อย่าเข้าใกล้ผู้ติดเชื้อ แท้จริงแล้ว เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับพวกเขาได้ ทานข้าว กอดกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยที่ยารักษาที่ดีที่สุด คือกำลังใจจากคนรอบข้าง ทุกอ้อมกอดจะคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราใช้ชีวิตร่วมกัน
ให้เราช่วยเก็บไหม เธอแค่ไม่สบายอะไม่ต้องกังวลนะ พวกเราจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง
ฉันได้เข้าใจอีกครั้งว่าสังคมนี้มีสิ่งดีๆอยู่เสมอ พวกเขาไม่ได้รังเกียจ และพวกเขายังคงอยู่กับฉัน ทำหลายๆสิ่งร่วมกัน ขอบคุณนะสำหรับความเข้าใจ
เฮ้ยมาพวกเรามาถ่ายเซลฟี่กันดีกว่ามา หนึ่ง สองสาม
I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss.